ธนาคารออมสิน เติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม ติดตามกันต่อนะครับผู้ชมครับกับรายการ เอส เอ็ม อี Smart Service นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้เรามีธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ และก็น่าลงทุนมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยถึงแฟรนไชส์นะครับวันนี้ครับสตูดิโอของเรานะฮะก็ต้องต้อนรับนะครับน้องๆคณะนิเทศศาสตร์นะฮะปีที่หนึ่งจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับสวัสดีครับ นะฮะก็น้องๆมาเยี่ยมชมสตูดิโอของเรานะครับแล้วก็ได้มาดูการอัดรายการด้วยตามสบายนะครับนะฮะอ่ะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะเราอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ลงทุนในธุรกิจที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับผมว่าการศึกษาเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะฮะสำหรับเด็กไทยนะครับที่จะสามารถไปแข่งขันนะครับกับทุกประเทศทั่วโลกได้นะครับอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าสนใจนั่นก็คือ Bright Up Kids นั่นเองนะครับเป็นแฟรนไชส์การศึกษานะฮะ ที่มีมาตรฐานสูงซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณทิตินาถลีลาองค์อ่านนะครับผู้บริหาร Bright Up Center แล้วก็ผู้ก่อตั้งแฟรนไชส์ Bright Up Kids หรือคุณเจงครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณเจงครับ
สวัสดีค่ะคุณโย
นะฮะโอ้ขอบคุณมากมารายการของเรา
ยินดีค่ะ
แฟรนไชส์น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กไทยไม่ว่าจะเอ่อ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพื่อความรู้ในประเทศหรือจะไปแข่งขันในต่างประเทศและเด็กยุคใหม่ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการศึกษานะเด็กรุ่นใหม่จะเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
ครับคุณเจนฮะจุดเริ่มต้นของ Bright Up Kids กว่าจะมาเป็น Bright Up Kids ได้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาก่อนฮะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งจุดเริ่มต้นแบบนี้ค่ะว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเกิดมาจากโรงเรียนกวดวิชามงคลพัฒนา
ครับ
หรือสถาบันติวเข้ม Bright Up Center by พี่เจ๋ง
อืม
ซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
ครับ
หรือเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะคะ
อืม
ซึ่งศูนย์ใหญ่ของเราเนี่ยเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งแล้วเปิดมากว่า สิบหก ปี
ครับ
มีน้องๆที่มาเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วกว่า ห้าหมื่น คน
อืม
น้องๆที่มาเรียนเนี่ยมาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
ครับ
มาบางคนมาจากภาคเหนือ บางคนมาจากภาคใต้สามารถมาเรียนได้แค่ช่วงปิดเทอม
ครับ อืม
หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองเพราะเขามาเช่าหอพักอยู่ข้างหลัง
อืม
ทำให้การเรียนของน้องๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่ต่อเนื่อง
ครับ
เราจึงมีแนวคิดว่าจะทำไงให้น้องๆเรียนต่อเนื่องดี จึงมีแนวคิดในการเปิดแฟรนไชส์ Bright Up Kids ขึ้นมา
อืม
เพื่อน้องๆทุกคนได้มาเรียนในหลักสูตรที่มาตรฐานแล้วเรียนได้ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วเห็นผลอย่างชัดเจนจริงจังค่ะ
อืมอืมถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบหกปีที่ผ่านมาตอนนี้เปิดมาสิบหกปีแล้วก่อนที่จะเป็นแฟรนไชส์เนี่ยนะฮะแฟรนไชส์สักประมาณกี่ปีฮะ
ค่ะ แฟรนไชส์ของเราเนี่ยโรงเรียนของเราเปิดมา สิบหก ปี แต่แฟรนไชส์เพิ่งทำได้ สอง ปีกว่าๆจะมีลูกค้าหลายๆคนถามว่าทำไมโรงเรียนเราเปิดมาต้อง
อ๋อ
สิบหก ปีแต่ทำไมแฟรนไชส์เนี่ยเพิ่งทำได้แค่
ครับ
สอง ปีกว่าๆเนี่ย
อืมอืมอืม
จริงๆของเราเนี่ยต้องมีระบบของเราเนี่ยกว่าเราจะทำแฟรนไชส์ได้แล้วต้อง test แล้ว test อีก test อีกค่ะ
ครับ
ว่าระบบของเราเนี่ยได้มาตรฐานจริงไหม
อืม
น้องที่เรียนแล้วประสบความสำเร็จจริงไหม
อืม
เอ่อมีจุดไหนที่จะเติมเต็มผู้ปกครองได้ จึงเพิ่งมาเป็นแฟรนไชส์ได้ประมาณ สอง ปีกว่าๆแต่ได้รับผลตอบรับจากผู้ปกครอง
ครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็คนที่จองแฟรนไชส์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับก่อนจะมาเป็นแฟรนไชส์ตอนนั้นกระแสตอบรับเป็นไงบ้างฮะ
กว่าจะมาเป็นแฟรนไชส์เนี่ยเอ่อจริงๆกระแสตอนตอบรับของศูนย์ใหญ่ของเราเนี่ยค่อนข้างดีมาก เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปค่ะ
อืม
โรงเรียนของเราณปัจจุบันศูนย์ใหญ่ของเราเนี่ยขยายตอนนี้จนพื้นที่เต็มหนึ่งไร่ครึ่งแล้วค่ะ
ครับ
นะคะมีห้องเรียนเนี่ยมากกว่าเจ็ดสิบห้อง
อืม
ณปัจจุบันนะคะมีมีผู้ปกครองมีอะไรจนกระทั่งเรียกว่าเต็มแน่นเอียดแล้วก็ขยายมาเป็นแฟรนไชส์ณปัจจุบันแฟรนไชส์ของเราเนี่ยผลตอบรับก็ดีมากเช่นกันเพิ่งขายแฟรนไชส์ได้ประมาณสองปีกว่าๆแต่ว่ามีลูกค้าที่ให้ความสนใจมาจองมามาจำแฟรนไชส์แล้วเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยสาขาทั่วประเทศ
ครับ อืม โอ้โฮ
นะคะแล้วก็มีทุกๆในทุกๆภูมิภาคเลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือใต้ออกตกตอนนี้มีครบนะคะ
อืม
แล้วก็ของเราเนี่ยเเดี๋ยวประมาณสักต้นต้นต้นปีหน้าเราจะมีเปิดแฟรนไชส์เดียวที่ประเทศพม่าที่ย่างกุ้งด้วยมีลูกค้าพม่าซื้อแฟรนไชส์เราไปค่ะ
ครับ อืม อืม ๆ ตอนนี้มีเปิดระดับชั้นไหนบ้างครับ?
ของเราตัวแฟรนไชส์ของเราเนี่ยมีตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะจนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกเลย
ครับ โอ้
อนุบาลหนึ่งถึงมหกเลยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะให้ได้ในทุกๆระดับชั้นเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ของเราเนี่ยจะแยกเป็นทั้งหมดสามภาคนะคะภาคแรกก็คือภาคไทยหรือภาคสามัญที่เรียกกันนะคะในภาคไทยหรือภาคสามัญเนี่ยหลักๆของเราก็จะมีทั้งหมดสี่วิชาก็คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ภาษาไทยแล้วตอนนี้มี
อืม ครับ อืม
add ขึ้นมานิดนึงค่ะคือภาษาจีนด้วย
อืม ๆ
นะคะในภาค English Program อี พี หรือภาค International Program ของเรา
ครับ
ก็จะมีอยู่สามวิชาหลักๆนะคะก็มี
อืม
Math มี Science แล้วก็มี English ค่ะ
ครับ
คือเรียกง่ายๆว่าครบทุกอย่าง
อืม
นะคะเพื่อเติมเต็มความต้องการของผู้ปกครองและน้องๆในการไม่ว่าจะเรียนเพื่อติวเพิ่มเกรดหรือสอบเข้าโรงเรียนชื่อดังหรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังก็สามารถทำได้ค่ะคุณโย
ครับ อา แล้วในช่วงของตั้งแต่ โอ้โฮ อนุบาล หนึ่ง จนถึง ม. หก เนี่ย
ค่ะ
เยอะนะครับ
ค่ะ
นะครับ ช่วงวัยไหนที่เขาสนใจมาเรียนกันเยอะมาก?
จริงๆจะต้องบอกงี้ค่ะในแต่ละพื้นที่เนี่ยความต้องการของผู้ปกครองและน้องๆไม่เหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้จะมีการวิเคราะห์
อืม
นะคะช่วยวิเคราะห์ช่วยจัดหาข้อมูลแล้วก็ช่วยค่อยๆดูเหมือนกับว่าสืบหาข้อมูลดูร่วมกับผู้ประกอบการว่า
อืม
ตรงพื้นที่นั้นเหมาะกับระดับชั้นไหน
อืม
นะคะเหมาะกับวิชาไหนเหมาะกับระดับชั้นไหน
เราไม่จำเป็นต้องเปิดทุกระดับชั้น
ไม่จำเป็นค่ะขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ประกอบการแล้วก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ
อ๋อ อืม
location ตำแหน่งนั้นว่าน่าจะเป็น
ครับ
target group หรือกลุ่มเป้าหมายของเราน่าจะเป็นตรงไหนค่ะคุณโย
อืม อืม ๆ ก่อนเปิดเราต้องสำรวจก่อน
ก่อนเปิดเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยค่ะลูกค้าหลายๆคนของเราที่มาทำตัวแฟรนไชส์ของเราเนี่ย
ครับ
จะต้องบอกกันเลยว่าหลายๆคนที่ทำเนี่ยบางคนเนี่ยเริ่มต้นที่พื้นที่เล็กๆค่ะ
ครับ
เอ่อใต้คอนโดเริ่มต้นต่ำสุดที่สามสิบตารางเมตร
อืม อา
บางคนทำที่บ้านของตนเอง
อืม
นะคะหรือว่าบางคนทำเป็นลักษณะสเกลใหญ่เลยค่ะทำเป็นเปิดเป็นตึกแถว สี่ห้า คูหาก็มีของเราที่ทำหรือบางคนก็เปิดที่
อืม
community mall
ครับ
หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ครับ
ซึ่งแต่ละพื้นที่ตรงนี้เราจะต้องขอแนะนำนิดนึงว่าจะต้องอยู่ใกล้แหล่งชุมชน
อืม
นะคะไม่ว่าจะใกล้โรงเรียนโรงพยาบาลนะคะหมู่บ้านหรือว่าใกล้ตลาดอะไรก็ได้ที่ใกล้ๆกับ
อืม
target group ของเรา
ครับ
นะคะแล้วตรงนี้เราจะมีการช่วยวิเคราะห์หาข้อมูลให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ดูทุกๆอย่างร่วมไปกับผู้ประกอบการของเรา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งว่าตรงนั้นเหมาะกับอะไรควรจะต้องเริ่มทำอะไรตั้งแต่หนึ่งไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ อือๆๆ
โดยผู้ประกอบการของเราตรงนี้จะต้องบอกนิดนึงค่ะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีในเรื่องของ ประสบการณ์ในเรื่องของการสอน
อืม
นะคะหรือในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ
คืออย่างผมไม่คือคืออย่างผมเนี่ยสมมุติว่าเราไม่มีความรู้เลยนะในเรื่องของรายวิชาต่างๆเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เราอยากจะลงทุนทำธุรกิจตัวนี้ทำได้ไหม
ประสบการณ์ทางธุรกิจมาก่อนค่ะ ค่ะ ทำได้ค่ะ
ทำได้เหรอครับ
คือตัวเราต้องบอกนิดนึงค่ะว่า
เราต้องสอนเองไหมครับ
ปกติแล้วเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะคนที่ลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ของเราส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นคนที่ทำด้านเกี่ยวกับการศึกษามาอยู่แล้วเป็นคุณครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อ อืมอยากต่อยอด
อยากต่อยอดเพราะว่าหลักสูตรของเราได้มาตรฐานนะคะ
ครับ อืม
บริหารโดยท่านรองศาสตราจารย์ชัดชัยโกมารทัศน์
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพรโกมารทัศน์
ครับ
ร่วมกับตัวคุณเจงคืออาจารย์พี่เจงนางสาวทิตินาลีลงอาจนะคะซึ่งทุกๆท่านเนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีคุณวุฒินะคะได้รับเชิญไปบรรยายทั้งในไทยและก็ต่างประเทศด้วยอย่างตัวคุณเจงก็เป็นอดีตอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเช่นกัน
อืม ครับ อืมๆ อืม
นะคะโดยคนที่มาทำธุรกิจตรงนี้หลายๆคนอย่างที่บอกว่าครึ่งหนึ่งเป็นครูอาจารย์ซึ่งพวกนั้นซึ่งกลุ่มคนท่านเหล่านั้นอาจจะอยากสอนเองด้วย
ครับ อืม
หรือว่าบางคนเริ่มขยายกิจการอาจจะสอนเองไม่ไหวอาจจะให้เราช่วย
ครับ
recruit หาครูผู้สอนด้วยเราก็มีเช่นกัน
ครับ
และอีกครึ่งหนึ่งของเราก็เป็นนักลงทุนหรือที่เรียกว่า investor
ครับ
นะคะนักลงทุน investor เนี่ยบางท่านก็ไม่ได้สอนเองนะคะบางท่านก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้แต่อยากจะลงทุนตัวเองมีพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะมีห้องเปล่าๆที่วางไว้แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ใช้งานอะไรอยากลงทุนในธุรกิจนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน
ครับ ครับ อืม
นะคะโดยเราก็จะมีการไม่ว่าจะเป็นการ recruit หรือช่วยจัดหาครูผู้สอน
อืม
จัดหาแอดมิน
ไม่ต้องสอนเองก็ได้
ธุรการใช่ค่ะถูกต้องแล้วทุกคนจะต้องผ่านระบบของเรา
อืม ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของธุรการเองตัวครูผู้สอนเองต้องผ่านระบบนะคะทุกๆคนเลยแล้วก็ถึงจะได้ใบ
อืม อืม อ๋อ
certificate
อืม
นะคะได้มาตรฐานถึงจะสามารถไปสอนได้ทุกๆคนค่ะ
อืม อ๋อคือถ้าเราซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้ไปเนี่ยเราต้องมีครูแล้วมีธุรการแล้วถูกต้องไหมครับสองคน
คือครูกับธุรการอาจจะยังไม่มีแต่เรา recruit เราช่วยจัดหาได้ค่ะคุณโยในเบื้องต้นแต่ว่า
อ๋อ อาๆๆ อืม
เราจะสามารถจัดหาได้ทั้งหมดแล้วคนที่เราจัดหาจะเป็นคนในพื้นที่
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าอยู่กรุงเทพแล้วไปสอนต่างจังหวัด
ค่ะใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น อ๋อแต่จะเอาคนในพื้นที่เพื่อง่ายต่อการเดินทางด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะแล้วก็ในเรื่องของการสอนด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะครับคนที่ recruit เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคัดมาแล้วมีมาตรฐานแล้ว
คือบางคนนะคะคือหลักๆลักษณะการทำเนี่ย คนที่ถูก recruit เข้ามาเนี่ยนะคะเราจะต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะมีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานเนี่ยเราดูจาก background เบื้องต้นของเขาก่อน
อืม
ถ้าเขามีหรือไม่มีมาตรฐานก็แล้วแต่เราจะต้องส่งเข้ามาอยู่ดีในการอบรมของเรา
อืมๆ อ๋อ
เรามีระบบ training program รวมให้ในแพ็กเกจแล้วด้วย
ครับ อืมๆๆ
ซึ่งการ train ของเราเนี่ยจะ train ทุกๆอย่างเรากับว่า ผู้ไม่ว่าเราจะมีการ train ทั้งหมดสามอย่างนะคะก็คือ
ครับ
train ผู้ประกอบการ
อืม
นะคะ train ตัวธุรการหรือแอดมิน train ครูผู้สอนแล้วการ
ครับ
train ของเราจะไม่ได้มองว่าคุณอะเป็นเป็นแฟรนไชส์ของเราแต่เราจะมองว่าคุณเป็นหนึ่งสาขาของเราเพราะฉะนั้นการ
อืม อืม
train ของเราเข้มข้นค่ะเราได้มาตรฐานแน่นอนแล้วก็
อืม อืม
train ผ่านก่อนถึงจะสามารถได้ใบ cer และถึงจะสามารถไปสอนหรือไปลงพื้นที่ได้จริงค่ะคุณโย
ครับ อืม อ๋อ คือต้องต้องคัดเลือกแล้วก็มาสอบให้ผ่านมาตรฐานของเราก่อน
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วถึงจะไปสอนได้
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะทาง Bright Up Kids เองมีกี่สาขาแล้วครับ
ปัจจุบันอย่างที่แจ้งไปนะคะว่า Bright Up Kids ของเราณปัจจุบันเนี่ยเราเปิดมา สอง ปีกว่าๆแต่ได้รับผลตอบรับที่ดีคือมีสาขาที่มัดจำแล้วประมาณร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศแต่ทยอยกันเปิดจริงอยู่ตอนณปัจจุบันเปิดจริงแล้วประมาณ
ครับ อืม
สี่สิบ กว่าถึง ห้าสิบสาขาค่ะ
อืม จุดเด่นอะไรครับทำไมคนถึงมัดจำไว้ก่อน
จุดเด่นของแฟรนไชส์ของเราใช่ค่ะจุดเด่นของแฟรนไชส์ของเราเนี่ยอย่างที่แจ้งไปก็คือตัวของหลักสูตรค่ะ
จึเยอะมากอืม ครับ
หลักสูตรของเราได้มาตรฐาน
อืม
น้องที่เรียนแล้วเนี่ยเห็นผลเป็นรูปธรรม
ครับ
นะคะสามารถที่จะเอ่อถ้าติวเพิ่มเกรดก็เกรดเพิ่มจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เห็นผลตั้งแต่คอร์สแรกที่เรียนว่าน้องเนี่ยโอเคเกรดเพิ่มจริง
เออ
รักในการเรียนวิชานั้นๆจริงสามารถต่อยอดได้จริง
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วน้องจะสามารถติวสอบเข้าโรงเรียน
ครับ
และมหาลัยมหาวิทยาลัยชื่อดังได้จริงๆถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมๆๆ
ทุกคนทุกรอบทุกเทอม
อ๋อ
แล้วก็น้องๆพวกนี้หลายๆคนที่เราเก็บสถิติมาตอนนี้กว่า ห้าหมื่น ความสำเร็จทั่วประเทศ
อืมอืม
นะคะอันนี้คือเป็นจุดเด่นของเราแล้วก็จุดเด่นข้อที่สองของแฟรนไชส์ Bright Up Kids อาจจะเนื่องจากราคา
ครับ
เพราะว่าราคาของแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะมองว่ามันถูก
ครับ
สาเหตุที่แฟรนไชส์ของเราเนี่ยเริ่มต้นถูกเพราะว่าเราอยากจะให้แฟรนไชส์ของเราเนี่ยกระจายไปทุกๆที่
อืม
นะคะทุกหย่อมย่าทั่วประเทศไทยเพื่อกระจายถึงหลักสูตรที่มีมาตรฐานเช่นนี้ให้เด็กไทยได้สัมผัสและได้เรียนรู้ค่ะ
อืม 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 อืมๆๆนะฮะรายวิชาที่คุณเจงบอกมาแล้วเนี่ยสมมุติว่าเฮ้ยพื้นที่ของผมเขาต้องการเพิ่มรายวิชาสามารถเพิ่มได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มได้ไหมครับ
หมายถึงว่าเพิ่มในตัวของรายวิชาที่น้องจะเรียนใช่ไหมคะแอดเข้าไปได้ค่ะ
ใช่ๆใช่อ๋อ
คือจะต้องบอกว่าหลายๆคนที่ทำตรงธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
มีทั้งโรงเรียนขนาดใหญ่มาซื้อแฟรนไชส์เราไปนะคะเพิ่มในหลักสูตรของเขาก็มีหรือบางท่านที่ทำธุรกิจบางธุรกิจอยู่แล้วแล้วต้องการจะต่อยอด
อืม อ๋อ ครับ
มีบางท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยกตัวอย่างเออทำสระว่ายน้ำทำศิลปะอะไรเงี้ยต้องการซื้อหลักสูตรของเราไปต่อยอดก็สามารถทำได้เช่นกัน
ครับ อือฮึ อืม
นะคะอย่างที่บอกค่ะตัวหลักสูตรของเราข้อดีก็คืออีกจุดหนึ่งก็คือตัวแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็สัญญาตรงนี้ลูกค้าได้สัญญา
ครับ
สี่ ปี จบ สี่ ปีลูกค้าจะต่อสัญญาฟรีไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมๆๆ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทที่ลูกค้าจ่ายเริ่มต้นเนี่ยคือใช้ได้ยาวๆเลย
ครับ
ค่ะคุณโย
นะเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในตัวแฟรนไชส์เริ่มต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปจะได้อะไรบ้างครับ
เอ่อตัวแฟรนไชส์ของเราเนี่ยจริงๆไม่ได้ขายแค่หลักสูตรขายทุกๆอย่างที่มีให้
อืม ครับ
นะคะทุกๆอย่างที่มีให้คือเป็นระบบของ business model
อืม
ก็คือโมเดลของธุรกิจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการนะคะในเรื่องของผู้ประกอบการว่าต้องเรียนรู้อะไรบ้างเรามี training ให้แอดมินนะคะตัวธุรการนะคะตัวครูผู้สอนนะคะเรามีระบบ
ครับ อืม อืม ครับ
training ให้
อืม
มีหลักสูตรที่ได้มาตรฐานนะคะโอเคตรงนี้มีให้มีระบบการตลาดในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นช่องทางของออนไลน์หรือออฟไลน์เออตรงนี้เราก็มีการตลาดช่วยเหลือ
ครับ อืม
นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของป้ายไวนิลนะคะ roll up เอ่อโปสเตอร์ standee ทุกอย่างครบหมดค่ะสิ่งที่ไม่มีก็คือไม่มีแค่พื้นที่กับโต๊ะเก้าอี้เท่านั้นเอง
ครับ อืม อ๋อ อา
ซึ่งพื้นที่กับโต๊ะเก้าอี้เนี่ยจะต้องบอกเลยว่าบางท่านเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องของโต๊ะเก้าอี้ว่าจะต้องมาเป็น pattern ที่มันสวยงามมากหรือว่าจะต้องลงทุนเป็นหลักแสนหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ๆครับ อืม
บางท่านเนี่ยมีพื้นที่ที่บ้านอยู่แล้ว ก็อาจจะสามารถเอ่อนะคะใส่โต๊ะเก้าอี้เข้าไปหรือว่าใส่กระดานเข้าไปลงทุนบางท่านก็แค่หมื่นสองหมื่นก็มี
อืมๆ
แล้วแต่สเกลหรือแล้วแต่เอ่อ
อืม
budget ที่ผู้ประกอบการมีได้เลย
ครับ
นะคะ
อย่างงี้ถ้าผมสนใจเนี่ย ผมจะต้องเตรียมตัวหรือเริ่มต้นยังไงดีครับคุณเจง
คือจริงๆแล้วคุณสมบัติของผู้สนใจเนี่ยจะต้องบอกงี้ค่ะ อันดับแรกคิดว่าทุกคนตอนนี้ณปัจจุบันมีอยู่แล้วก็คือจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรี
ครับ
นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจบครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์
อืม
เอกคณิตศาสตร์มาเอกภาษาอังกฤษมาใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คือจบอะไรมาก็ได้ เออ
ไม่จำเป็นต้องจบคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย
ๆต้องจบสูงไหมครับ?
จบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรีเองค่ะ
อา
นะคะ ซึ่งทุกคนตอนนี้มีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ข้อที่สองก็คือมีความรับผิดชอบ
อืม
ข้อที่สามและสำคัญที่สุดคือมีใจรัก
อืม
นะคะ อยากจะพัฒนาเด็กไทย
พวกนี้ต้องใจเย็นนะ
ใช่ค่ะถูกต้องต้องรักเด็กค่ะ
อืมๆ ๆ อืม
แต่ว่าเพราะว่าเด็กเป็นลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นเราต้องรักลูกค้าของเรา
ครับ อืม
หลักๆคือจริงๆแล้วสามข้อที่สรุปมาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าทุกๆท่านมีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ก็เออมันไม่ใช่ แล้วก็แล้วก็อย่างที่อยากอยากออกค่ะ อยากจะต้องอยากพัฒนาเด็กไทยด้วยอันนี้สำคัญที่สุดนะคะเพราะถ้าอยากพัฒนาเด็กไทยแล้วก็สามารถทำแฟรนไชส์นี้ได้เลยค่ะ
ครับ อืม ๆ เออ ๆ นอกจาก เอ่อ คุณสมบัติเบื้องต้นแล้วเนี่ย การที่เราจะเข้ามาลงทุน อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาจะเข้ามาลงทุน
ค่ะ
เราต้องมีความรู้หรืออะไรยังไงไหมครับ?
จริงๆความรู้อย่างที่แจ้งไปค่ะ ในความรู้เนี่ยลูกค้าไม่จำเป็นต้องต้องมีมากเพราะเรามีการ train ให้อยู่แล้ว แต่จบคือหลักๆแค่สามข้อนะคะ
อืม อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรีที่แจ้งไป
ครับ
ข้อที่สองคือมีใจรัก
อืม
มีความรับผิดชอบอยากจะพัฒนาเด็กไทยเท่านั้นเอง
อืม ง่ายมากเลยลงทุนลงทุนธุรกิจตัวนี้
ง่ายมากเลย
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ
แค่จบปริญญาตรีใจรักเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วนอกจาก เอ่อ ตัวใจรักแล้วเนี่ยนะครับ คือเราอยากทำให้มันประสบความสำเร็จ การเข้าไปเรียนรู้หรือเข้าไปฝึกอบรมต้องใช้ระยะเวลานานไหมครับ?
จริงๆเราจะบอกงี้ค่ะว่าแต่ละสาขาของการเข้ามาเรียนรู้ของเราเนี่ยเราจะ customize เป็นสาขาเลยคือเราไม่ได้อบรมเป็นลักษณะรวมเราอบรมเป็นทีละสาขา
อืม อ๋อ
บางสาขาก็
แยกไปเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะอย่างที่บอกบางสาขาของเราเนี่ยมีโรงเรียนขนาดใหญ่มาซื้อแฟรนไชส์เรา
อาๆ ครับ
นะคะ มีส่งคุณครูที่เป็นครูวิชาชีพเลยมาฝึกอบรมกับเรา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะจะใช้เวลาน้อยเพราะว่ามี background อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าเรามีครูอยู่แล้วเราส่งไปได้เลย
ใช่ค่ะ
เออ
คืออย่างที่บอกเป็นโรงเรียนนะคะเขาเป็นโรงเรียนแบบเป็นโรงเรียน
ครับ อืม
ประจำจังหวัดโรงเรียนอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คุณครูก็เป็นคุณครูมืออาชีพอยู่แล้ว อันนี้ก็จะอบรมใช้เวลาน้อยหรืออย่างบางท่านที่ยังไม่มี
อือๆๆ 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 ๆ
background ก็จะใช้เวลามากหน่อย
ครับ อืม
นะคะ ซึ่งตรงนี้เวลาในการใช้เนี่ยอาจจะแบบเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งวัน
อา
นะคะจนกระทั่งถึงประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนก็มี ตรงนี้ขึ้นอยู่กับ
อืมๆ
background ของผู้ประกอบการเลยว่าเป็นยังไง
เออ
นะคะแล้วก็จุดเด่นจุดเด่นของหนึ่งของแฟรนไชส์เราคือนอกจากเริ่มต้น เอ่อเริ่มต้นที่เริ่มต้นถูกแล้ว
ครับ
นะคะ ก็ลักษณะการคืนทุนค่ะ ของเราก็คืนทุนไวเช่นกัน
อืม อืม ๆ
นะคะ
นะฮะ ในเรื่องของการคืนทุนผมจะบอกว่าเร็วมากจริงๆนะฮะ ผมอยากทราบก่อนก่อนที่จะบอกเรื่องของการคืนทุน เพราะว่าทุกคนอยากรู้อยู่แล้วเวลาลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ยทุกคนจะถามว่าคืนทุนเร็วไหมคืนทุนเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบการลงทุนมีกี่รูปแบบฮะ
รูปแบบของเราเนี่ยอย่างที่แจ้งไปค่ะของเรามีหลายไซส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์
ครับ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ของเราเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
นะคะ ขึ้นอยู่กับ budget ที่ลูกค้ามีลูกค้ามีเท่าไหร่
อืม
นะคะ แต่ตัวต่ำสุดของเราคือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วลูกค้าก็จะได้ทุกอย่างครบหมดไม่ว่าจะเป็นโบชัว
ครับ อืม
standee เสื้อทีม การฝึกอบรม
โอ้
นะคะ คือพร้อมเปิดศูนย์เลยค่ะ
อืม
นะคะ ก็ขาดแค่อย่างที่แจ้งไปคือขาดแค่ตัวพื้นที่กับขาดแค่โต๊ะเก้าอี้เท่านั้นเองที่ไม่มีนะคะ
ๆครับ อาๆแล้วก็ระยะเวลาการคืนทุนเท่าไรครับคุณเจง
ค่ะ และการคืนทุนเนี่ยจริงๆ ปกติเนี่ยตอนที่ทำใหม่ๆเนี่ยเราไม่ได้เคยคำนวณเลยว่าเท่าไหร่แต่มีลูกค้าที่เราแจ้งไปเนี่ยเออมันเป็นลูกค้าที่เราจะเราเก็บจากหลัก historical data ใช่ค่ะ
อืม เราเก็บสถิติมาอาอาๆๆ
จากสถิติมาว่าลูกค้าทำได้เท่านี้จริงๆ อย่างบางท่านมาแจ้งคุณเจงว่าทำได้ภายในหนึ่งเดือนนะ
อืมๆ
บางท่านสองเดือน บางท่านสามเดือน
โอ้โฮเร็วมากเลยนะครับหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะเราเลย ใช่ค่ะอย่างอย่างที่บอกค่ะ
อืม
บางท่านแต่ละท่าน fixed cost ไม่เท่ากัน
ครับ
เราก็เลยเก็บสถิติว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยของเราทำได้ประมาณ สองถึงห้า เดือนค่ะคุณโยค่ะ
อืมๆๆๆคุณเจงครับอย่างงี้เนี่ยคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วก่อนหน้านี้ความสำเร็จของคนที่ซื้อไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
เออจริงๆความสำเร็จของคนที่ซื้อไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างจะมีได้ได้เห็นเป็นรูปธรรมค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับ
อย่างบางท่านที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นนักลงทุนเนี่ยเออณปัจจุบันเนี่ยก็มีสาขาของเราทำของเรามาประมาณปีกว่าๆแต่มีสาขาของเราแล้วตอนนี้ประมาณสี่สาขา
ครับ อืม
นะคะแล้วก็มามัดจำเพิ่มอีกสามสาขาเพื่อจะเปิดต่อในปีหน้า
โอ้โฮ ทำเริ่มต้นปีเดียว
ใช่ค่ะ
แต่เปิดถึงจะเจ็ดสาขาแล้ว
จะเจ็ดสาขาแล้วถูกต้องค่ะ
เพราะอะไรครับทำไมคนคนเดียวเจ้าของคนเดียว
ค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าประสบความสำเร็จมาก
ใช่ค่ะประสบความสำเร็จมาอาจจะด้วยจากเรื่องข้อที่หนึ่งคือตัวธุรกิจนะคะมันเป็นธุรกิจที่เรียกว่าเป็นดาวรุ่งแห่งปี
ครับ ครับอืม
เพราะว่าธุรกิจการศึกษามันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายๆคนณปัจจุบันเนี่ยจะต้องเรียนในด้านการศึกษาเพราะว่าเออไม่ว่าจะเป็นเอ่อทุกภูมิภาคไหนหย่อมย่าไหนกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัด
อืม ครับ
ทุกคนต้องเรียนพิเศษ
อืม
ถูกไหมคะแล้วการเรียนเนี่ยอย่างที่บอกค่ะการเรียนมันเป็นการต่อยอด
ใช่ อืม
ให้มีอนาคตที่ดีขึ้น
ใช่
นะคะไม่ว่าจะเรียนเพื่อจะติวเข้าที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะเรียนเพื่อสอบเข้าที่ไหนของเราคือเห็นผลจริงในเมื่อหลักสูตรเห็นผลจริงเนี่ยน้องๆที่เรียนก็เลยเรียนกันต่อเนื่องเรียนกันยาวนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
อืม ครับ อืมๆ ครับ เออ อืม
แล้วก็เนื่องอาจจะเนื่องจากตัวแฟรนไชส์ที่ราคาเริ่มต้นที่ค่อนข้างถูกนะคะแล้วก็เป็น
อืม
affordable price คืออะไรใครๆก็สามารถจ่ายได้
ครับ
ก็เลยทำให้มีผู้สนใจเข้ามาลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเยอะมากเลยค่ะคุณโย
อืมๆๆ
ค่ะ
นะครับเขาเริ่มจากหนึ่งสาขาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขยายขยายขึ้นขยายขึ้นมานะผมเชื่อว่าตัวแฟรนไชส์ที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานแล้วเนี่ยนะแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากตัวผู้ปกครองด้วย
ขยายค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งทำให้มั่นใจได้เลยว่าถ้าซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะมีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานอย่างเอ่อรายนี้เนี่ยผมอยากให้เป็นเคสตัวอย่างนะฮะตอนนี้จะเปิดเจ็ดสาขาแล้วเขาเปิดในพื้นที่หรือทำเลยังไงฮะ
ค่ะ คือของเขาเนี่ยมีทั้งพื้นที่ที่เป็นในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเผอิญเขาอาจจะด้วยความที่เขามีพื้นที่เยอะ
อืม อืม ครับ
นะคะคือมีตึกแถวที่ว่างเยอะ
อืม
นะคะหรือว่ามีพื้นที่บริเวณที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยและอยู่ในแหล่งชุมชนเยอะเขาก็เลยสามารถเปิดได้ค่อนข้างหลายตำแหน่ง
ครับ อืม อืม
นะคะหลายพื้นที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่เพิ่งเริ่มธุรกิจนี้อาจจะไม่ต้องเปิดทีเดียวเจ็ดก็ได้ค่ะอาจจะค่อยๆทยอยเปิดทีละหนึ่งทีละสองอย่างที่บอกค่ะตัวทำเลตรงเนี้ยเริ่มต้นที่ต่ำสุดได้เลยคือสามสิบตารางเมตร
อืม ครับครับ อา อืม
นะคะจนกระทั่งไปถึงตึกแถวหนึ่งคูหาสองคูหาสามคูหาสี่คูหาห้าคูหาได้หมดเลย
เออ ค่อยๆขยายไป
แล้วแต่ใช่ค่ะถูกต้อง
เออนะครับ อ่ะ สุดท้ายอยากให้คุณเจงฝากนิดนึง เพราะว่าในปีนี้ก็ไปร่วมกับงาน Smart เอส เอ็ม อี Expo สองพันยี่สิบ ด้วย จริงๆ ปีที่แล้วก็มา
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษยังไงบ้างฮะ
ค่ะในตัวของเรื่องโปรโมชั่นนะคะปีนี้เราก็จัดหนักจัดเต็ม
อืม
นะคะอีกเช่นเคยนะคะโปรโมชั่นของเราในปีนี้เนี่ยก็จะเราจะให้ส่วนลดผู้ประกอบการที่มามัดจำจองสิทธิ์แฟรนไชส์ของเราเนี่ยสูงสุดถึง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
นะคะ
้
ยี่สิบท่านแรกต่อวันทุกๆวันเลยค่ะคุณโยค่ะ
อืม อืมอืม นะฮะ ฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับ บูธของคุณเจงเองเนี่ยนะฮะ เอ่อ Bright Up Kids อยู่ที่บูธ ไอ เก้า นะฮะ
ค่ะ
เป็นโซนบริการนะครับ ที่งาน Smart เอส เอ็ม อี Expo สองพันยี่สิบ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ยังไงให้คุณเจงฝากนิดนึงสำหรับผู้ที่สนใจที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้ให้มาพบกันในงานครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะฝากผู้ประกอบการทุกๆคนว่าถ้าท่านกำลังมองเห็นหรือกำลังมองหาแฟรนไชส์ที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็อยากจะพัฒนาเด็กไทยไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะเราไม่ต้องกังวลนะคะว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนหรือไม่เคยสอนมาก่อนเรามั่นใจค่ะว่าเราจะก้าวและเติบโตพร้อมๆกับคุณในแฟรนไชส์ที่มีมาตรฐานอย่างเช่น Bright Up Kids ค่ะยังไงเรียนเชิญผู้ประกอบการทุกๆท่านนะคะแล้วก็พบกันงานพบกันได้ในงานของ Smart เอส เอ็ม อี Expo ที่จะจัดขึ้นที่ Impact นะคะเมืองทองธานีที่ฮอเก้าและฮอสิบนะคะบูธของ Bright Up Kids จะอยู่ในโซนบริการหมายเลข ไอ เก้า ค่ะในงานมีโปรโมชั่นมากมายเราพบกันนะคะหรือถ้าใครจะติดตามหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ Bright Up Kids นะคะก็สามารถโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ call center นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สาม นะคะเว็บไซต์นะคะ bright up tutor dot com หรือ bright up center dot com นะคะ ไลน์ นะคะ at bright up kids นะคะ at bright up kids คิดเติม s ด้วยนะคะแล้วก็ Facebook กับ ไอ จี คือ Bright Up Kids เช่นกันค่ะ
ครับ
นะคะยังไงมาเรียนเชิญนะคะมาพูดคุยกันทางเรายินดีให้ข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมค่ะยังไงเรียนเชิญผู้ประกอบการทุกๆท่านค่ะ
ครับ ครับนะฮะคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาพบกันในงาน Smart เอส เอ็ม อี Expo สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และถือว่าเป็นโอกาสมากๆนะฮะที่คุณเจงเองเนี่ยจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสถ้าคุณเห็นว่านี่คือโอกาสต้องรีบมาในงานนี้
ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับเพราะว่าไม่ได้มีให้บ่อยๆนะสำหรับโปรโมชั่นนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษจริงๆด้วยนะครับ ฉะนั้นท่านใดสนใจก่อนงาน Smart เอส เอ็ม อี Expo ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่คุณเจงให้ไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณเจงมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติรายการของเรานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่ง ช่วงหน้ายังมีธุรกิจดีๆมาฝากอีกครับ